แต่วันนี้ สู้ๆนะครับ เจอกันวันพุธ
I'm lucky
เอาแล้วหัวหน้านักเรียนแล้ว
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
พี่เคขอสายตาเชื่อมมาที
พี่จะบอกแคท I'm lucky I'm in love
เก็บดอกไม้ไว้เป็นกำลังใจนะดอกไม้นี่ มันคือวีคที่9ของ AF9 นะ มันคือของขวัญรางวัลที่เราได้อยู่กันต่อ
อ๋อคือต้องเก็บของอ๋อ
อ๋อต้องเก็บของ
เอาคือเก็บของตัวเองหรือเก็บของ
ก็เก็บไม่ใช่เก็บของที่ได้มาสิ
ใช่ได้มาสิ
อ๋อ
จะเก็บของตัวเองทำไม
ลูกใครวะ
พี่เค
ทั้งชีวิตใครเหยียบวะ
โอชี ไปฉี่ไหม
เฮ้ยตอนแรกกับพี่
ชอบเพลงนี้มาก
ลองเอื้อมไปสุดฟ้า
แคทแต่ว่าแคทฟังเพลงนี้บอกแคทต้องได้เพลง